ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PODx Podcast นะครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าหนังสือเล่มใหม่กันนะครับ ชื่อหนังสือว่าเทคนิคเปลี่ยนคุณให้เป็นคนไม่ผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ลงมือทำทันทีนะครับ ของอาจารย์ซาสกิโซโตะนะครับ ใน อี พี แรกของหนังสือนะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการเลิกคิดถึงผลลัพธ์นะครับ คือก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ย หรือเราจะต้อง active หรือว่าทำทันที ไม่ไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย เราอาจจะต้องเลิกคิดถึงผลลัพธ์หรือว่าปลายทางที่มันควรจะเป็น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลย ไม่ว่าเรากำลังทำอยู่หรือว่าปลายทางที่เราเจอเนี่ย สมมติว่าก่อนลงมือทำเนี่ยเราคิดว่าผลลัพธ์มันจะอีกแบบนึง แต่พอทำเสร็จแล้วมันกลับกลายเป็นอีกแบบนึง มันอาจจะทำให้เรามีความผิดหวังเพิ่มมากขึ้นนะครับ คราวนี้ในหนังสือเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า คุณคิดว่าคนที่นัดหมายลูกค้าทางโทรศัพท์ได้อย่างง่ายดายแตกต่างจากคนที่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ตรงไหนครับ คำตอบคือคนเหล่านี้จะไม่มุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์หรือความสำเร็จว่าเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่า จะนัดหมายลูกค้าคนนี้ได้หรือเปล่านะครับ แต่จะให้ความสำคัญกับจำนวนสิ่งที่เขาคิดก็คือต้องโทรหาลูกค้าให้ได้อย่างน้อยจุดๆครั้ง หรือตั้งเป้าหมายว่าวันนี้จะจะต้องได้กี่ครั้งประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่คิดว่าจะต้องนัดลูกค้าให้ได้สำเร็จกี่คนแทนนะครับ แค่ความคิดเริ่มต้นที่เรามองผลลัพธ์แตกต่างกันอะมันจะทำให้ระหว่างทางเราเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองมาฟังต่อครับว่าหนังสือบอกว่าไง เขาบอกว่าต่อให้กังวลแค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มโอกาสที่จะนัดหมายลูกค้าสำเร็จเพิ่มมากขึ้นอยู่ดีนะครับ รู้จักเรื่องนี้ก็ได้ครับ เออว่ากันว่าถ้าโทรศัพท์ไปหาลูกค้าหนึ่งร้อยคน ส่วนใหญ่แล้วจะนัดสำเร็จแค่หนึ่งคนนั่นนะ อันนี้คืออ่ายกตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมเป็นคนขายประกันเงี้ย หรือว่า present โปรโมชั่นอะไรสักอย่างก็ได้ให้ลูกค้า ทุกคนน่าจะเคยได้ได้รับโทรศัพท์จากทางแบบ call center หรือว่า official ของอะไรต่างๆ เข้ามาขายประกันหรือว่าแนะนำเสนออะไรสักอย่างนะครับ ตามหนังสือที่เมื่อกี้ที่ผมได้พูดไปก็คือหนึ่งร้อยคนอาจจะสำเร็จแค่คนเดียวเว้ยที่เหลืออาจจะแบบเออไม่สะดวกครับหรือไม่ก็เออกำลังประชุมอยู่หรือว่าขับรถอยู่หรือติดธุระอะไรต่างๆเหมือนเหมือนที่เราก็ปฏิเสธไปทั่วไปนะเมื่อรู้อยู่แล้วว่ามีโอกาสโดนปฏิเสธลูกค้าถึงเก้าสิบเก้าคนดังนั้นพวกเขาจึงเลิกคิดถึงผลลัพธ์หรือความสำเร็จแล้วหันมาตั้งเป้าว่าโทรศัพท์ไปหาลูกค้าอย่างน้อยร้อยคนแทนเหมือนเขาตั้งเป้าเลยครับว่าหนึ่งร้อยคนที่เขาจะโทรเนี่ยสำเร็จแค่คนเดียวเขาไม่ได้มองว่าสายที่เขากำลังจะโทรต่อไปเนี่ยเขาจะสำเร็จหรือเปล่าในในการดีลกับลูกค้าหรือว่าลูกค้าจะรับฟังเขาหรือเปล่านะครับที่สำคัญคือยิ่งพวกเขาโทรศัพท์ไปหาลูกค้าจนใกล้ครบหนึ่งร้อยคนมากเท่าไหร่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับคนที่มุ่งความสนใจไปที่จำนวนจึงรู้สึกสนุกกับงานมากกว่าคนที่มองว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้สามารถใช้ได้กับทุกๆเรื่องนะถ้าเราจะทำงานสักอย่างเนี่ยสมมติว่าเราทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าเป็น graphic designer อะไรต่างๆก็ได้ปกติเราก็ทำไหวแหละแต่พอมีแบรนด์ใหญ่มาซึ่งมันมันก็เป็นโอกาสเรานะแบรนด์ใหญ่เนี้ยงานค่อนข้างที่จะโหดมหันต์มากแล้วเรารู้สึกว่าเราไปกังวลกับเราจะทำได้หรือไม่ได้อะเออเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าวะหรือว่ากลัวมีปัญหากลางทางอะไรเงี้ยอ่ะพอพอเราคิดไปถึงกระบวนการปลายทางอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำแล้วอะมันมีความกลัวว่ากลัวมันไม่สำเร็จเหมือนที่เราคิดอะคราวนี้พอคิดแบบเนี้ยมันทำให้ระหว่างทางที่เราควรจะทำมันออกมาได้ดีครับมันมันดูแย่ลงไปเลยเราเราเปลี่ยนมองว่าเนี่ยคือโอกาสเฮ้ยโอกาสมาแล้วรับไปก่อนทำได้ไม่ได้เดี๋ยวเราคงหาวิธีเด้งแหละเราคงดิ้นรนเหมือนที่ผ่านๆมาเองแหละอ่ะถ้าคิดแบบนี้คือเปลี่ยนเลยนะเท่ากับว่าคนที่มองสองมุมจะมีผลลัพธ์ที่ต่างกันแทนที่ผลลัพธ์นั้นน่ะมันจะออกมาตามความคิดของเขาแต่ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับต้นกระบวนคือความคิดและก็ระหว่างทางคือการกระทำนะครับโอเคหนังสือบอกว่าส่วนคนอีกพวกหนึ่งซึ่งไม่สามารถนัดหมายลูกค้าทางโทรศัพท์ได้มักจะกระวนกระวายและคิดถึงแต่ผลลัพธ์มากเกินไปจนรู้สึกกลัวขึ้นมาว่าจะถูกลูกค้าตอบปฏิเสธผลก็คือพวกเขาจะทำงานด้วยความเครียดเป็นอย่างมากนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเอาแต่นับจำนวนครั้งที่ถูกปฏิเสธเพราะมันมีแต่จะทำให้คุณท้อแท้จนหมดกำลังใจจงเปลี่ยนมาคิดว่าจะนัดหมายลูกค้าได้สำเร็จก็ต่อเมื่อถูกปฏิเสธมาประมาณกี่ครั้งแทนจะดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในมุมมองการสารภาพรักบ้างไหมครับว่าเป็นยังไงทฤษฎีข้างต้นที่เราได้พูดเมื่อกี้มันสามารถเอาไปใช้กับการสารภาพรักหรือว่าการบอกรักคนที่เราแอบชอบด้วยนะบางคนลังเลที่จะสารภาพรักเพราะคิดว่าอาจจะโดนปฏิเสธอันนี้คือแน่นอนเลยคือแบบว่าสมมติเราชอบคนคนหนึ่งมานานแล้วการที่เราไม่กล้าบอกรักคนนั้นหรือว่าบอกว่าเราชอบอ่ะจริงๆแล้วมันคืออะไรครับเราไปคิดถึงปลายกระบวนการใช่ไหมว่าโอ้โหเขาคงไม่ชอบเราหรอกเนี่ยพอมีความคิดมามาดักอย่างเงี้ยทำให้เราไม่กล้าบอกเว้ยทุกอย่างที่เป็นอีเวนต์ของของการบอกชอบไม่ชอบอะเหมือน เอ็ม วี เพลงหรือหนังอะเราเห็นอยู่แล้วว่าตัวละครที่จะชอบใครสักคนอะเขาไม่กล้าบอกว่าเขากลัวผลลัพธ์ใช่ไหมคนส่วนใหญ่มาคิดว่าแค่จะเข้าไปจีบผู้หญิงสักคนยังไม่กล้าเลยความจริงก็คือไม่ใช่แค่ว่าจีบคนเดียวยังไม่กล้านะครับแต่เพราะจีบแค่คนเดียวก็เลยไม่กล้าต่างหากเวลาคิดจะจีบผู้หญิงแค่คนเดียวมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เราต้องรู้สึกหวั่นๆว่าจะจีบสำเร็จหรือโดนตอกกลับหน้าหงายออกมานะครับคนที่จีบสาวเก่งเนี่ยมักให้ความสำคัญกับจำนวนผู้หญิงที่จะจีบนะครับพวกเขาตั้งใจไว้ว่าตอนแรกจะจีบสักร้อยหรือสองร้อยคนเลยไม่ได้ตั้งความหวังกับคนแรกมากผมขอตีความประโยคนี้หน่อยเราแบ่งคนเป็นสองประเภทก็คือประเภทแรกคือไม่กล้าจีบคนเดียวเพราะกลัวผลลัพธ์ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จแต่คนนึงตั้งเป้าไว้ว่าประมาณร้อยคนแหละต้องมีสำเร็จสักคนก็เลยไม่ได้ให้ความหวังกับคนแรกๆเท่าไหร่เฮ้ยเปลี่ยนเลยนะครับความคิดเปลี่ยนเลยนะถ้าเรามองในในเหตุการณ์ในสังคมก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนแบบเป็นเสือผู้หญิงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะไปหยุงหยิงกับผู้หญิงเยอะมากนะในขณะที่เราไม่กล้าสักคนเลยอ่ะเออมันทำให้การที่เพื่อนเราคนนั้นนะคุยกับผู้หญิงเยอะมันทำให้เขาก็ได้ผลลัพธ์กลับมาตามที่เขาวางไว้อ่ะหนึ่งร้อยคนเขาคงหวังสักคนสองคนก็ก็พอแล้วอ่ะประมาณนั้นนะคุณลองนึกถึงคนที่ยืนแจกกระดาษทิชชู่ฟรีตามท้องถนนดูก็ได้ครับว่าคุณจะเห็นว่าเขาไม่มีท่าทีกังวลเพราะถูกปฏิเสธเลยใช่ไหมครับเพราะถ้ามัวแต่เสียใจที่บางคนไม่ยอมรับกระดาษทิชชู่เขาคงทำงานนี้ไม่ไหว นะครับในทำนองเดียวกันคือการเล่นกล้ามและการลดน้ำหนักหรือการเรียนภาษาอังกฤษล้วนเป็นเรื่องที่เราอาจไม่เห็นผลลัพธ์ได้ในพริบตานะครับดังนั้นถ้ามัวแต่มุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์โอกาสที่จะท้อแท้จนล้มเลิกกลางคันก็จะมีสูงมากเลยนะครับด้วยเหตุนี้คือเวลาที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมจึงให้ความมุ่งความสนใจไปที่จำนวนไม่ใช่ผลลัพธ์เช่นหากจะลดน้ำหนักคุณก็ควรคิดว่าจะวิ่งกี่กิโลเมตรดีไม่ใช่คิดตลอดว่าจะมีหุ่นผอมเพรียวอะไรก็ตามหรือถ้าจะเล่นกล้ามก็ให้คุณตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าจะออกกำลังกายบริเวณหน้าท้องวันละหนึ่งร้อยครั้งไม่ใช่ว่าตั้งเป้าว่าจะสร้างกล้ามเนื้อท้องเป็นมัดๆนะครับก็คือมามาเปลี่ยนความคิดอยู่ที่วิธีการทำเดี๋ยวไม่ใช่ไปคิดที่ปลายทางว่าเราจะเป็นยังไงอันนี้น่าจะเป็นข้อสรุปได้ดีนะครับมุ่งความสนใจไปที่จำนวนไม่ใช่ผลลัพธ์นะครับน่าจะทำให้คุณมีความพยายามในการทำงานนั้นมากขึ้นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณที่ติดตาม Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ